ดิวอริสยา เหมี่ยวปวันรัตน์ น้ำใจงาม มอบอาหารให้บุคลากรทางการแพทย์ นับเป็นมื้อที่ ห้า ในโครงการเติมพลังฮีโร่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับศึกระลอก สาม สำหรับน้ำใจคนบันเทิงที่คอยส่งอาหารไปมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นทัพหน้าดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดนักแสดงสาวเจ้าของโครงการดีๆจากท็อปดารณีนุชโพธิวิติได้ออกมาอัปเดตถึงความมีน้ำใจของดารานักแสดงสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่ได้มอบมักกะโรนีผัดไก่ หนึ่งร้อย ชุด และข้าวกะเพราไข่ดาว หนึ่งร้อย ชุด ให้แก่สถาบันบำราศนราดูรและเมียวปวันรัตน์นาคสุริยะ ได้มอบข้าวกะเพราไก่สับไข่ดาว หนึ่งร้อย ชุด ให้แก่โรงพยาบาลชลประทาน โดยสาวท็อปได้เผยถึงเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า แฮชแท็กโครงการเติมพลังฮีโร่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ยังส่งเสบียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เป็นคิวน้องดิวอริสรา นางร้ายหน้าสวยใจงาม เธอไม่เคยตกรถในการร่วมบุญช่วยเหลือเกี่ยวกับโควิดเลยครั้งนี้ น้องดิวมอบข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวและผัดมักกะโรนี สองร้อย กล่อง ให้สถาบันบำราศนราดูรและยังนำนมสดฮอกไกโดส่งไปบำรุงแพทย์และพยาบาลอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวด โมทนาบุญกับหนูด้วยค่ะ เราต่างตั้งใจทำเพื่อเป็นกำลังใจและกำลังกายให้นักรบแนวหน้า ผู้ซึ่งแบกภาระหน้าที่มากมายต่อสู้กับการคุกคามของไวรัสโควิด สิบเก้า ในศึกระลอก สาม นี้ ทุกคนสามารถร่วมมือกันดูแลบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ใกล้ชุมชนที่เราอยู่ หรือแม้แต่ดูแลชุมชนที่กำลังเดือดร้อนในซอยบ้านเรา หรือละแวกใกล้เคียงก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้จะมีอะไรดีไปกว่าความร่วมมือร่วมใจกำลังใจที่คอยเกื้อหนุนกัน ร่วมกันพาให้สังคมไทยเรารอดปลอดภัยสามัคคีคือพลังลุกขึ้นทำดีกว่าพร่ำด่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งญาติพี่น้องครอบครัวและตัวผู้ติดเชื้อ รวมถึงทีมที่ให้การรักษาและครอบครัวของเขา รวมถึงจิตอาสาผู้บริจาคและผู้บริการทุกท่าน เราต่างเหนื่อยล้าจากศึกที่ยาวนานต่อเนื่องนี้ไม่แพ้กัน อยากเห็นน้ำใจแห่งการเกื้อกูลมากกว่าจะเห็นน้ำตาแห่งความสูญเสียนะคะ เจ้าหน้าที่และเหล่าบุคลากรทางการแพทย์นั้นนอกจากจะต้องทำงานหนักแล้ว มีหลายคนก็หาข้าวหาปลากินลำบากไม่ว่าจะมื้อใดก็ตาม หากท่านใดต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพติดต่อไปได้ตามนี้เพื่อจัดตารางวันและคิวอาหารร่วมกับเจ้าภาพท่านอื่น อาหารจะได้ไม่เหลือและไม่มอบซ้ำกันนะคะ ท่านใดมีที่ไหนอยากแนะนำให้เราส่งเสบียง inbox เข้ามาได้ค่ะ ขอแนะนำก่อนสองที่ที่เราติดต่อไว้ค่ะ สถาบันบำราศนราดูรติดต่อคุณเกียรติ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า โรงพยาบาลชลประทาน ติดต่อคุณธัญญาพร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด คุณอาทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด ปลช่วงนี้ทุกสถาบันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทำงานตลอดทุกวันเดินหน้าเต็มสตรีมเพื่อดูแลประชาชน เห็นเขาเต็มที่กันอย่างนี้เลยอยากจะขอแบ่งปันน้ำใจจากเราทุกคนค่ะ